I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boss Studio นะครับผม ดีสวัสดีครับฝัน
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will
ดีสวัสดีครับ คิดถึงจังเลยครับ <laughs> ดีครับ ดีครับอ่ะสวัสดีครับ ดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีคนดูทุกคนเลย ทุกคนเลยครับผม มาเห็นฝันเล่นเซิร์ฟนี้อยู่เลยวะ เอาโดนแบนเลยเหรอ ทำไมล็อบบี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันจังวะ เบื่อแล้วอ่ะ ใช่หวันเริ่มเบื่อแล้วนะ เราได้โอเคครับ ได้ได้ได้ มันไม่มันมีแต่เกมเดิมๆอ่ะ มันต้องเปลี่ยนเกมเล่นเรื่อยๆ ตอนแรกว่าจะ live stream ในแฟนเพจนะวันเนี้ย เออว่าจะ live Free Fire เล่น warm เล่นก่อน หมดกัน
To town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
ใครได้ด้วยเข้ามาได้เลยนะครับผม เบสวอล อ่า เอ็ม ซี ขีด จี แซด จุด ที เค เลยนะครับผม ไอ ดี เซิร์ฟ
Set my heart
สวัสดีกันดูทุกท่านนะครับผม โอ้มีเยอะ YouTube แล้ว โอเค ดีว่ะ ของมันดี ของมันดี
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.
ผมเล่นอยู่พอดี อยู่ในเซิร์ฟเหรอ เออว่ะ ใช่ใช่ เอาของไม่เกิดเหรอ เอาดิ โอ้โห กาก ดูดิ ทุกคนดูดิ กากไหมทุกคน ทุกคนดู <laughs> อ๋อ มาทำอะไรมัน ทำอะไรมัน มาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอนาน สวัสดีครับ เออว่ะ ใช่ใช่
Straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
เฮ้ยมันไปแล้ว เชียงม้อยไปไหนล่ะเนี่ยคืออะไรอ่ะคืออะไรวะ คืออะไรเนาะ อ๋อฟันดีอ๋อโอเคครับ มาผมใครจะเล่นด้วยนะผมในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี จี แซด จุด ที เค นะครับผม IP เซิร์ฟซ้ายมือของจอ stream เลยนะครับผม มา ทุกคนนะผมฝากไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับผมเพจผม live stream เกือบทุกวันนะครับผมไลฟ์ในเพจนะ live stream เกือบทุกวันนะครับผม นะใครที่อยากเล่นด้วยนะผมไปเล่นด้วยได้นะครับเกมที่จะเล่นนะครับผมส่วนมากจะเน้น Free Fire มากกว่านะทุกคน Free Fire ซะมากกว่านะครับช่วงนี้นะช่วงนี้เพราะว่า ก็ยังไงล่ะ Free Fire ยังไงคนอาจจะดูเยอะมั้งครับผมก็เลยลองเล่นดูครับผมประมาณนั้นเลย ฟันฟันหาเหรอฟันอยู่ใน TS ครับผมสงสัยอยู่เฟซนานเกิน รอแป๊บผมจะจบเกมโอเคครับได้ได้ได้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน เขาเล่นได้เข้ามาแจมกันได้เลยนะครับผม แป๊บหนึ่ง ไอ้ผมขอถ่ายปกเซิร์ฟหน่อยได้ไหมทุกคนเออผมขอถ่ายทำปกเซิร์ฟหน่อยแล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้ถ่ายเซิร์ฟนี้เลย โอเคนะคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันมาใครเล่นได้เข้ามาเลยนะผมพี่อย่า stop นะโอเคครับ มา ผมขอถ่ายหน่อยแล้วกัน คือแบบไม่ได้ถ่ายในเซิร์ฟนี้เลยเดี๋ยวไว้ทำปก เฮ้ยทุกคนทุกคนไปรวมตรงกลางให้หน่อยได้ไหมทุกคน รวมตรงกลางให้หน่อยครับเนี่ยรวมตรงเนี้ยทุกคนได้ไหมได้ไหมเนี่ยเนี่ยตรงตรงเนี้ยรวมตรงนี้หน่อย เร็วทุกคนช่วยกันหน่อยเร็ว เย้เย้วันโหลโหลทุกคนทุกคน <laughs> ทุกคนมารวมให้หน่อย เอาไม่มีใครอยู่เลยเหรอวะไม่มีคนดูช่องผมแล้ว <laughs> ถ่ายเองก็ได้วะเออถ่ายเองก็ได้ถ่ายเองก็ได้ เออนี่ไงมันต้องกดอย่างนี้ นี่ ฝากบอกฟันหน่อยครับว่าเล่นไม่ชวนโอเคครับ โอเคแค่นั้นแหละครับผมนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับผมใครเล่นด้วยเข้ามาแจมกันได้เลยนะครับผม พีเซิร์ฟซ้ายมือของจอ stream เลยนะครับผม ใช่ไหมเออซ้ายมือถูกแล้ว <laughs> มา มาเล่นกันเล่นกัน ทำไมตอนผมยังไม่ stream คนเล่นเยอะกว่านี้วะพอผม stream ปุ๊บคนเล่นน้อยเลย <laughs> โอ้โห เฮ้ย map สวยนะ map สวยอยู่ทุกคนแต่มันขึ้นบ่ได้ <laughs> อ๋อนี่ไงมีบันไดขึ้นได้ โอ้โห map ถ้าเป็นนะทุกคน อะไรเป้าหมาย Boss Studio บ้านพี่เรียกประทัดว่ายังไงบ้านผมเรียกกระโพกกระโพกเหมือนกันครับกระโพกเหมือนกันใช่ โอ้โหยศนะพวกเราเนี่ยพวกเราเล่นยศกันหมดเลยนะ เฮ้ยพอดีก็ดูสิบคนด้วยนะครับเฮ้ยยังมีคนดูอยู่เหรอ แลกของให้หน่อยแลกของให้หน่อย <laughs> นึกว่าจะไม่มีคนดู <laughs> เออก็ไหนเอาเลยเอาเลยนี่นี่เอาเลยเลย อ๋อนี่ถูกกว่านี่หว่า ทำไมผมไม่เอาอันนี้วะ เอ๊ะ ขอยอมครับทีมคุณมีแอดมินใช่เหรอ มีได้วยเหรอแอดมิน แอดมินไม่ได้อยู่ทีมผมนะ ใช่ไหมแอดมินอยู่สีน้ำเงินไม่ใช่เหรอ หรือผมดูผิด อ้าวโอ้โหไม่เดียวไปวันเลย <laughs> ทั้งสองคนในทีมพี่แอดมินหมดอ้าวอ้าวเราผมไม่รู้ <laughs> ไอ้ใครมายิงใส่ผมว่า ใครมายิงใส่ผมว่า ระเบิดมันโยนได้ไหม เอ้ยโอเคสวยเออมันต้องอย่างนี้สิ เออจัดเลยบอกเลยจัดเลยอย่างนี้เราต้องจัดแล้ว บอกเลยไม่พลาด นบเป้าหมายพัฒนา <laughs> เฮ้ยต้องฆ่าผมสิ สีนี้ใช่ไหมน้ำเงินเหรอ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 เฮ้ย โยนระเบิดได้แต่ไม่มี damage ครับอ้าวเหรออ้าว เอาเรามาเพื่ออะไรวะ เอา อะไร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  มันไม่มี damage คนเขาว่าดูดิไม่ตายหรอกทุกคน เออว่ะ โอ้โห ดีครับไอ้บอสสวัสดีครับผม แต่มี damage ทำลายบล็อกอยู่เอ้ยยังดียังดียังดีครับ สวัสดีนะครับผมเข้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับผมนะใครที่เล่นด้วยเข้ามา แจมกันได้ครับทุกคน ทุกคนก็ช่วงนี้นะผมผมจะไปย้ายย้าย stream ที่แฟนเพจ Boss Studio นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมที่ย้ายไปนะครับประมาณนั้นเลย ก็ตอนนี้เริ่มย้ายแล้วทุกคนผมก็เริ่มไป stream ในนั้นแล้วนะผมตอนนี้ live stream ก็เกือบตลอดแล้วทุกคน โอ้ แฟนเพจผมตอนนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้าไปกดนะครับผมตอนนี้หนึ่งพันไอ้หนึ่งพันอะไรวะหนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยผู้ติดตามแล้วทุกคนอีกไม่นาน อีกอีกโคตรจะไม่นานเลยทุกคนนะ <laughs> เอออีกครึ่งหนึ่งเลยก็ว่าได้อีกเยอะเลยแหละ เมื่อพี่เป็นไหนอะเมื่อวานเหรอ เอาเอาน้องไม้โอเคครับเป็นชื่อเมื่อวาน ผมบอกไปนี่ไงผมบอกไปข้างนอกครับผมประมาณนั้นเลย ญาติมาพอดีครับก็อาโอเคก็เลยมาปิด live stream ก่อนเห็นเห็นคอมเมนต์กันอยู่ครับผม ก็เลยมาปิด live stream ก่อน นิดนึง ลืมปิดไงลืมปิดไลฟ์ลืมปิดไลฟ์ ว่าจะออกไปแป๊บเดียวแล้วจะมา stream ต่อครับผมแต่ว่าออกไปนานเลย ก็เลยนั่นแหละครับผมอย่างที่เห็นเลย <laughs> อย่างที่เห็นเลยว่างั้น เอา มียศบอกเลยว่าโคตรจะได้เปรียบเลยทุกคน เอา อ้าว อ้าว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 หวัดดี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  เฮ้ยแอปเปิลดองแอปเปิลดองแอปเปิลดองเออสวยสวยสวยปึ๊บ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  อันนี้อันนี้อันนี้ปึ๊บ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 อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดี ไอ้ไอ้ไอ้เอาหลบดิหลบดิหลบดิเฮ้ยมัน มันมันไม่เล่นละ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  แตกแตกสิครับผมนะเรียบร้อยเรียบร้อยเน็ตหลุดเลยทุกคน เน็ตหลุดเลย เซิร์ฟเซิร์ฟ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว มาดูในรอบหนึ่งล้านปีเปลี่ยนเถอะ <laughs> อู้เน็ตดับ อาฟันอยู่ในเชนนี่ ว่า
Microphone activated.
ไอ้โหล
อืม
อะไรครับมีอะไรครับมีอะไรมีอะไรมีอะไร
อะไรครับมีอะไรครับมีอะไร มีอะไรมีอะไร เริ่มอุ่นแล้วหัว
<laughs> รอนจากเซิร์ฟเซ็กซินไงเออ เล่นต่อไหมเล่นต่อไหม สักเกมไหมสักเกมไหม
ได้ได้แต่หัวมันเริ่มอุ่นๆแล้ว
อ่ามามา <laughs> มามาป้ายซ้ายมือเลย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม